เราต่อไปเราจะไปเอาของทหาร
นี่ครับ
โอ้ย ระวังครับ
เอ้า ในการหุงข้าว มึงต้อง
ดูครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ วันนี้เด็กทำอะไรอยู่
ตอนนี้สั่งให้เด็กทำกับข้าวกินเองครับ นี่คือวิชาดำรงชีพในป่านะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ต่อไปไม่รู้ว่าเขาทำเมนูอะไร ทำเมนูอะไร
เชฟยังไม่ล้างจานครับ
ไหนเชฟ ไหนเชฟ เชฟ เชฟ ทำเมนูอะไรเชฟ
โอ้ย เชฟหายแล้ว เชฟ เชฟชิบหายเชฟ ทำอะไรครับตอนนี้ครับ
ปีกไก่ครับ
มาปีกไก่ครับ
นี่ยังไก่
เอาครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ยำปลากระป๋องครับ
โอ้ย อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยครับ
ครับ
ไก่เป็นยังไก่
เอา โอลิฟครับ ทำอะไรครับ โอลิฟ โอ้ย ถ่ายอะไร ถ่ายภาพเหรอ เฮ้ย นี่ครับ ตอนนี้ ไว้ก่อไฟ ก่อไฟอยู่
ของเฮิร์นวะ
พุด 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 โอ้ย